สวัสดีครับพบกับเราช่องพลายทรัพย์มงคลชีดอโรโดนะครับ วันนี้ก็ ที่เห็นเห็นน้องช้างกำลังถือป้ายถืออะไรอยู่นะครับ วันนี้ ก็เราได้ทราบข่าวนะครับ เมื่อวานตอนเย็นนะครับ ว่าจะมีต้นสับปะรดมาแจกนะครับ ก็จะเป็นสับปะรดนะครับสิบล้อหนึ่งคันนะครับ มาลงที่บ้านนะครับ ก็ได้ทราบข่าวจาก พี่ชายที่อยู่ทางพัทยานะครับ ก็คือช่องของพลายหม่ำ Channel นะครับที่ นำอตอนนี้พี่ชายได้สร้าง พี่นควานกี้นะครับอาควานกี้ ควานกี้ก็ได้สร้างเขาเรียกว่าเป็นโครงการนะครับ โครงการโครงการใบบุญปันสุขมาเพื่อช้างตกงานนะครับ วันนี้ก็มาสับปะรดสงสัยน่าจะมาประมาณ สามสี่ คันนะครับ มาหลายหมู่บ้านนะครับ สามสี่ คันก็ <coughs> ตอนนี้ ตอนนี้มาลงที่ บ้านสโนก่อนนะครับ บ้านสโนนี่ มีช้างอยู่ มีช้างชลาอยู่สามเชือกโอ้ห้าเชือกนะครับห้าเชือก ตอนนี้มีช้างอยู่ห้าเชือกนะครับ ก็จะลงสิบห้าเชือกนะครับ มีช่องพลายเสาห้าด้วยนะครับพลายเสาห้าก็ห้าเชือกนะครับ แล้วก็ช่องของเราห้าเชือก นะครับ นี่ก็เป็นโครงการดีๆ คือโครงการนะครับใบบุญปันสุขนะครับ เพื่อช้างตกงานนะครับ สร้างโครงการนี้ขึ้นมานะครับก็เป็นจุดประสงค์ก็คือเพื่อช่วยช้างตกงาน นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับคุณควานกี้ด้วย แล้วก็ขอบคุณแทนเพื่อนช้างตกงานทุกท่านนะครับ ที่มาช่วยเหลือน้องช้างนะครับ ตอนนี้คือเรากำลังมาลงที่บ้าน เรากำลังมาลงที่บ้านของคุณยาย <coughs> ที่มีช้างห้าเชือกนะครับ ตกงานจากพัทยา เป็นเชือกแรกนะครับ ต่อไปก็จะไปที่บ้านของเสาห้านะครับ บ้านของน้องเสาห้า นะครับ ยังไงก็ ฝากขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับ ที่ช่วยเหลือน้องช้างนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ช้างตกงานนะครับ ที่สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้ก็คืออาหารการกินของน้องช้างก็คือต้นสับปะรดนะครับ ท่านที่ต้องการอ่าท่านที่ อยากจะช่วยเหลือนะครับ ก็สามารถช่วยเหลือได้ที่ช่องพลายหม่ำ Channel ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นโครงการดีๆ เพื่อน้องช้างนะครับ ยังไงต้องขอขอบพระคุณ ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ที่ช่วยเหลือน้องช้างนะครับเนาะ ก็ขอผมนะครับรู้สึกซาบซึ้งน้ำใจแล้วก็ดีใจมากนะครับ ที่ได้ข่าวว่าสับปะรด ก็ ส่วนมากก็จะได้น้อยนะครับแล้วก็แต่น้อยๆนี่ก็คือได้สามส่วนเลยสิบห้าเชือกนะครับ เชือกละสามเชือกละเชือกละ สองล็อกใหญ่ๆนะครับ ยังไงก็ต้องขอบพระคุณพลายหม่ำ Channel ด้วยนะครับควานกี้ของเรานะครับ ที่มีโครงการดีๆ ต่อน้องช้างแบบนี้นะครับขอขอขอบพระคุณนะครับ เดี๋ยว อพอลงตัวนี้เสร็จนะครับ เราก็จะไปที่บ้านของเสาห้ากันต่อนะครับ ยังไงก็ ต้องขอบพระคุณด้วยนะครับผมนะครับ สวัสดีครับ
โอ้ มามันเอาผมมาอยู่เนาะมาเตีย
อืม ถ่ายจุดน้องน้องแม่น
เออถ่ายเชือเนาะ
เออคือจะเลอะถ่ายจุดน้องเนาะ อันนี้ก็วันนี้ก็ตอนนี้มาถึงบ้านของควานอุ้ยครับเสาห้าแล้วนะครับ มาถึงของควานอุ้ยเสาห้าแล้วนะครับก็ ก็เป็นชุดที่สองนะครับที่เรากำลังแม่เกี้ยงนะ จัดรถเนาะชุดที่สองแล้วนะครับ ตอนน้องช้างมีทั้งหมด สี่เชือกนะครับที่นี่นะครับ ขอขอบคุณไปยัง เอฟ ซี พลายหม่ำด้วยนะครับเดี๋ยวกำลังลงนะครับตอนนี้ นะครับ เดี๋ยวโบกรถก่อน เลยเลยยี่ เลย เลย เฮ้ย โอ้ ก็ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ โหปุ่มปุ้ยดีใจไหมลูกปุ่มปุ้ยกลัวรถครับกลัวรถ กลัวรถ นี่นะครับ ก็ขอบคุณไปยังพลายหม่ำด้วยนะครับที่ให้สับปะรด น้องช้างของเราก็มีหลายๆเชือกนะครับจุดนี้ นะครับมีสี่เชือกนะครับ มีน้องพลอยนะครับนำโชคนี่นะครับก็จะเป็นบริเวณที่น้องช้างผูก อันนี้ก็เป็นช้างตกงานทั้งสี่เชือกเช่นกันนะครับกลับมาจากภูเก็ตบ้าง พัทยาบ้างนะครับเป็นช้างเจ้าเดียวนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ผูกนะครับกลางวันก็จะย้ายออกมานะครับพอตอนเออกลางวันกลางกลางกลางคืนพอเขาล่มนะครับก็จะย้ายออกมาด้วยนะครับเนาะยังไงก็ ติดตามกันต่อนะครับขอบพระคุณมากนะครับจากชัยหม่ำ นี่ก็ เริ่มลงสับปะรดแล้วนะครับ นี่น้องช้างได้กินสับปะรดแล้วดีใจเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ ขอบคุณสำหรับโครงการดีๆนะครับโครงการสำหรับน้องใบบุญปันสุข นะครับที่มอบสับปะรดนะครับที่เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับช้างตกงานมากที่สุดตอนนี้นะครับ ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับเนาะ ยังไงก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจนะครับขอบคุณที่สนับสนุนช่องพลายหม่ำ Channel นะครับแล้วก็ได้สับปะรดให้กับน้องช้างตกงาน นะครับกับผมนะครับก็ควานตั้มนะครับขอสนับสนุนโครงการนี้ด้วยนะครับฝากพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับอย่าลืมนะครับเข้าไป ดูแลเข้าไปช่วยเหลือนะครับน้องช้างตกงานนะครับที่เป็นสิ่ง สำคัญที่สุดสำหรับนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอบคุณ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของพลายหม่ำ Channel ด้วยนะครับที่ ช่วยเหลือน้องช้างมานะครับแล้วก็ ช่วยให้น้องช้างได้มีต้นสับปะรดนะครับ ก็เหลือต่อไปก็จะไปลงที่บ้านทรัพย์มงคลนะครับต่อไปจะลงทรัพย์มังทรัพย์มงคล นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณจากใจเลยนะครับนี่นะครับตอนนี้ของเรากำลังไม่มีอาหารไม่มีต้นสับปะรดพอดีเลยนะครับยังไงต้องขอขอบคุณ ด้วยนะครับนะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกท่านทุกคนนะครับ นี่นะครับต้องขอขอบพระคุณจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราไปบ้านทรัพย์มงคลต่อเลยครับผม ตอนนี้ก็มาถึงบ้านทรัพย์มงคลแล้วนะครับ นี่นะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของพลายหม่ำ Channel นะครับ ตอนนี้สับปะรดของท่านที่ท่านบริจาคมานะครับ ถึงน้องช้างอย่างปลอดภัยทุกท่านแล้วนะครับ ยังไงต้องขอขอบพระคุณนะครับพลายหม่ำ Channel เป็นอย่างสูงนะครับ ที่เมตตาน้องช้างในช่องของเราทั้งห้าเชือกเลยนะครับ นี่นะครับก็ผลก็สับปะรดที่มาจากพัทยานี้จะอยู่ได้นานแล้วก็ต้นกรอบหวานอร่อยนะครับ นี่ครับก็ถึงว่าทำไมถึงเอามาเอามาจากพัทยานะครับเนาะ มาดูน้องช้างของเราครับเร็วลูกเร็ว เสียงหน่อย โอ้แฟนหน่อยเร็วเสียงหน่อย โอ้ดีใจเลยเลยนะครับ ดีใจยังเลยนะครับทรัพย์มงคลได้กินสับปะรดแล้วนะครับสับปะรดของเราก็หมดพอดีโดครับเร็วลูกเร็ว ครับสวยๆหน่อย ดังๆ ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับนี่นะครับที่ช่วยเหลือน้องช้าง นะครับ ขอบคุณไปดังควานกี้ด้วยนะครับ ที่ความเมตตาต่อพวกเรานะครับพวกเราก็ นานที่จะได้ต้นสับปะรดนะครับ ก็ เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับ ช้างตกงานเป็นอย่างยิ่งนะครับ คืออาหารการกินนะครับ ถ้าได้ต้นสับปะรดมานะครับ ก็จะประหยัดหญ้านะครับ ก็จะหาหญ้าอย่างอื่นเสริม แล้วก็เป็นอะไรที่น้องช้างชอบมากนะครับต้นสับปะรดกินแล้วอยู่ท้องนะครับ เป็นอาหารกากที่ดีที่สุดนะครับสำหรับช้าง นะครับก็คือ ขอบคุณครับทุกท่านทุกคน ก็สับปะรดงวดนี้มาสิบห้าเชือกนะครับสิบห้าเชือกก็แบ่งเป็นสามกองใหญ่ๆนะครับ ก็มีของบ้านคุณยายนะครับ ที่ว่าช้างตกงานมาจากพัทยาห้าเชือกนะครับ แล้วก็ ของเสาห้านะครับห้าเชือกแล้วก็ช่องของเรานะครับห้าเชือก ของเราก็จะมีโดโดซับมงคลผู้ใหญ่แก้วงามนะครับ แล้วก็อีกสองเชือกนะครับของเมตตาแล้วก็โมกะละนะครับ นะครับนี่สี่เชือกห้าเชือกพอดีนะครับเนาะ นี่นะครับ ตอนแรกว่าจะมาวันเสาร์นะครับ แต่ช่างรถไม่ว่างนะครับ ก็เลยมาก่อนนะครับ ก็ดีเลยนะครับนี่ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการจัดเก็บผลสับปะรดให้อยู่ในร่มนะครับ เพื่อจะได้อยู่ให้นานๆนะครับเนาะ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านทุกคนจริงๆนะครับ จากใจ นะครับน้องช้างได้กินอย่างอร่อยเลยดูทรัพย์มงคลนี่ ครับผม ก็เดือนนี้ได้มาจาก แซมสันขวัญเมืองนะครับ เอ่อจากของคุณเมเตี้ยนะครับ แล้วก็พลายมัมแล้วก็ได้มาจาก อ่าได้มาจาก ของโสโสคุณากรนะครับ สามสามคัน นะครับคันละแบ่งกันคนละนิดหน่อยนะครับ ก็ปีวันงวดนี้นะครับ น่าจะไม่ได้ขายอาหารออนไลน์เพื่อนำ คะแนนไปซื้อต้นสับปะรดหรอกนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะบริษัทรถจะบริจาคเยอะนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับ เอฟ ซี ชายหม่ำ Channel มากนะครับ ที่ช่วยเหลือน้องๆช้างตกงานนะครับซึ่งเป็นโครงการดีๆมากเลยครับ โครงการใบบุญปันสุขเพื่อช้างตกงานนะครับ ผมก็ขอแสดงความดีใจแล้วก็ขอสนับสนุนโครงการนี้นะครับ เพื่อน้องช้างที่กำลังตกงานอีกหลายเชือกนะครับ ที่ต้องรอความช่วยเหลือจาก เพื่อนๆชาวช้างด้วยกันนะครับต้องขอขอบพระคุณมากนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจนะครับ ให้ช่องพลายทรัพย์มงคลซีโรโดโดนะครับ เพื่อสู้สถานการณ์โควิดนี้ต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ